สวัสดีค่ะ ยังอยู่กันต่อนะคะกับช่วงที่สองของ เอ็ม ยู ที มีคำตอบตอนอยู่อย่างไรให้ปลอดภัยในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ เมื่อช่วงแรกนะคะ เราก็ได้ทราบไปแล้วว่าสื่อสังคมคืออะไรใช่ไหมคะ แล้วก็มันมีความน่ากลัวยังไงบ้าง ในช่วงนี้ค่ะก็ยังมีความน่ากลัวที่เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ พร้อมทั้งตัวอย่างที่เราจะได้เจอเจอกันในชีวิตประจำวันในการใช้สื่อของเรานั่นเองนะคะ โดยวันนี้ค่ะเราจะไปฟังท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธันวาศรีประโมงนะคะ มาบรรยายให้ความรู้กับเราต่อเลยค่ะ ยังไงก็ไปชมช่วงที่สองของเรากันเลยค่ะ
เมื่อกี้เราผมพูดถึงเรื่องของติ่งเว็บเอ่ยลูกเว็บเอ่ยลูกเพจอะไรต่างๆพวกนี้ มันก็จะมีกระบวนการอันหนึ่งที่เขาพยายามที่จะ กระตุ้นให้มีคนเข้ามาหาเว็บเขาได้มากขึ้นเพราะเขาจะได้หาเงินมากขึ้นก็มีเรื่องของการปั๊มไลค์ นะครับทำไมปั๊มไลค์ ก็แน่นอนเรื่องแรกเลยสร้างภาพว่าเพจมีคนสนใจดาราบางคนหรือเน็ตไอดอลบางคนอยากจะเกิดไวๆก็ต้องมีคนปั๊มเยอะนะครับก็ต้องมีไลค์ปั๊มถ้าเป็นเน็ตไอดอลทั้งทีมีคนมีคนไลค์อยู่แค่ไม่กี่พันคนมันก็ดูไม่ดีมันต้องขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสน ก็ไปรับจ้างปั๊มไลค์ นะครับการปั๊มไลค์เนี่ยพอทำให้เพจดังเนี่ยเพจมีคนไลค์เยอะเนี่ยโอกาสที่โอกาสที่เพจจะไปปรากฏอยู่ในหน้าคนอื่นจะเยอะขึ้นเพราะว่า Facebook มีกลไกในการนับจำนวนความความดังความอะไรต่างๆนี้ด้วยการเคลื่อนไหวต่างๆถ้ามีการเคลื่อนไหวน้อยก็จะไม่มีการส่งข้อมูลไปยังคนอื่นก็จะส่งมาน้อยนะครับเพราะตรงนี้มันก็จะช่วยส่งผลนะครับช่วยส่งผลทำให้เพจที่อุตส่าห์ตั้งขึ้นมาเนี่ยไปโผล่บนหน้าคนที่ไลค์เราเนี่ยเยอะบ่อยมากขึ้นก็มีผล และก็แน่นอนนะความภูมิใจเล็กๆของเจ้าของเพจว่ามีคนไลค์เยอะนะครับบางคนนี่ของปลอมก็ยังเอานะครับจ้างเอาจ้างก็ยังเอา แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพจพวกนี้หลายคนทำขึ้นมาเพื่อการค้า หาโฆษณาเพราะเขาก็จะเอายอดไลค์เนี่ย ไปเสนอบอกว่านี่นะเขามีจำนวนไลค์เท่านี้เพราะฉะนั้นควรจ่ายเงินมากหน่อยนะถ้าจะมาทำโฆษณาถ้าจะมา tie-in ผลิตภัณฑ์อะไรในเขานะครับก็จะจ่ายเงินเยอะหน่อย นะครับอันนั้นก็เป็นรายได้ อันนี้คำถามก็คือแล้วเขาปั๊มไลค์กันยังไง นะอันแรกแบบแบบง่ายๆก็คือเขาจะสร้างกลุ่มคุณเห็นว่าใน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 เพจของ ในในเว็บเพจ ของของใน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  Facebook เนี่ยคุณเห็นว่ามันจะมีกลุ่มรับจ้างปั๊มไลค์เยอะมากแล้วหลายกลุ่มเนี่ยมีสมาชิกเป็นแสนๆเลยนะเขาจะดึงเขาจะบังดึงบางทีเนี่ยเขาจะไปขโมยหรือไปดึงเอาพวกคุณแต่ละคนเนี่ยยัดใส่กลุ่มบางทีคุณโดนดึงเข้ากลุ่มอะไรโดยไม่รู้ตัว พอดึงเข้ากลุ่มเนี่ย ลักษณะของกลุ่มมันแตกต่างจากเพจตรงที่กลุ่มเนี่ยถ้าเราเป็นสมาชิกกลุ่ม เพจไอ้หน้าหน้าโพสต์ของกลุ่มมันจะไป notify ไป notify ก็คือจะไปเตือนแจ้งเตือนแล้วก็ปรากฏอยู่ในหน้ารายการการดูของทุกคนอัตโนมัติทุกทุกโพสต์เลยเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการบังคับดูแล้วพอบังคับดูก็มีโอกาสที่คุณจะคลิกไลค์มากขึ้นหรือถ้าคุณไปอย่างเช่นคุณไปกลุ่มในพวกพวกที่ไปปรับไลค์ก็ไปช่วยกันคลิกกันหน่อยว่างั้นเถอะนะครับ พัฒนาการขึ้นมาเริ่มเริ่มหนักข้อเริ่มเป็นสีเทาและสีดำจากแบบสีขาวธรรมดาจริงๆก็ไม่ขาวแล้วนะผมว่าเทาละไอการไปลากคนใครก็ไม่รู้อิโหน่อีเหน่มาเป็นสมาชิกเนี่ยไม่รู้มีใครเคยโดนมั่ง อยู่อยู่ดีเนี่ยจะจู่กลายเป็นสมาชิกของเพจนั้นของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้โดยไม่รู้ตัวเราต้องไปนั่งออกแล้วก็กดเลือกว่ายานเอาฉันเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันต่อมาเนี่ยก็จะมีการสร้างสคริปต์หรือไม่ก็ plug-in ใส่ในเบราว์เซอร์เลยไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว generate หรือ click like แทน เริ่มโหดละงั้นใครนะเวลาที่อยู่ที่นะมีเบราว์เซอร์อะไรโดยเฉพาะเบราว์เซอร์บน พี ซี เนี่ยนะครับ นะไปดูให้ดีนะครับว่ามี plug-in อะไรอยู่ในเบราว์เซอร์ของเราที่ไม่รู้จักบ้างหรือเปล่าเอาออกซะนะครับ ต่อไปอันนี้ยิ่งยิ่งยิ่งหนักข้อมีการสร้างแอป Facebook มา เพื่อที่เพื่อให้คุณเผลอกดเข้าไป พอเผลอกดเข้าไปคือแอป Facebook ตัวนี้มันจะโชว์ออกมาเป็นโพสต์เป็นภาพเป็นคลิป เสร็จแล้วพอคุณเผลอกดเข้าไปปั๊บเนี่ย มันก็จะ authorization ไอ้ account ของคุณเข้าไปเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์คราวนี้เซิร์ฟเวอร์ก็จะโพสต์หรือยิงหรือคลิกไลค์แทนให้ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยมันคลิกไลค์แทนให้เสร็จ นะครับอันนี้คือสีดำเลยนะครับ นะเมื่อกี้พูดไปเพจเอารายได้มาจากไหนก็อันแรกเวลาเวลาที่เห็นเพจดังๆ ทำไมผมบอกอย่างเมื่อกี้เพจขายโทรศัพท์มือถือเนี่ยอยู่นี้ไม่เห็นขายโทรศัพท์มือถือเลยมีแต่โพสต์อะไรไม่รู้เต็มไปหมด เขาเอารายได้มาจากไหนทำไมเขาไม่ต้องขายโทรศัพท์แล้วหรือเขาอาจจะยังขายอยู่แต่ทำไมเขาทำตรงนี้นะครับเนาะจู่ๆมาทำตรงนี้เนี่ยโพสต์บ่อยๆเนี่ยเป็นเรื่องเหนื่อยนะเหนื่อยนะครับแอดมินแอดมินเพจอะไรต่างๆเนี่ยเหนื่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นคำถามคือแล้วทำทำไมล่ะมันต้องมีรายได้มันถึงจะคุ้มมันถึงจะยอมทำต่อ ข้อแรกเขาก็ปล่อยโฆษณาดิครับก็ให้มีคนมาโฆษณานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็เห็นว่าเวลาที่เราเปิดโพสต์พวกเนี่ยบางครั้งมันจะมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์มันก็จะมีโฆษณาเป็นทั้งช่วงพักๆยิ่งเว็บดังยิ่งคนคลิกเยอะมันจะมีโฆษณามากคำถามคือไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่พวกคุณก็มักจะกด report ใช่ไหมครับ กด report แล้วมันทำไมมันไม่หายไปสักทีไง ทำไมเจ้าของเพจไม่แบน เคยคิดไหม เขาอาจจะตั้งใจปล่อยก็ได้เขาอาจจะไม่เขาอาจจะตามไม่ทันหรือเขาอาจจะตั้งใจปล่อยก็ได้ คิดต่อไปไหมว่าพวกนี้อาจจะต้องจ่ายเงินเพื่อจะได้โผล่ได้ ต่อไปอีกก็อาจจะทำกิจกรรมร่วมมีการ tie-in อันนี้เราจะได้เห็นบ่อยนะครับอย่างเว็บวาดรูปเนี่ยเขาก็จะมีการวาดรูปแล้วก็วาดรูปสินค้าลงไปเลยเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะครับ หรือ เว็บแต่งภาพก็บอกเนี่ยแต่งภาพเพื่ออย่างนี้ใครชนะได้รางวัลอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมเขาเรียกกันตรงๆพูดกันตรงๆ หรือไม่ก็มี merchandise ก็คือมีสินค้าเลยนะทำเป็นตุ๊กตาออกมาทำเป็นหนังสือออกมาแล้วก็ไปซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นรายได้ นะครับ ฉะนั้นจะทำยังไงเพื่อให้รายได้เยอะเขาก็มีตั้งแต่เรื่องของใช้วิธีการตลาด ถ้าอะไรล่ะคลิกแล้วแชร์แล้วได้บุญเนี่ยนี่เป็นแบบหนึ่งนะคลิกแล้วแชร์แล้วจะมีโอกาสได้ iPhone อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีวิธีอื่นๆใช้บอทใช้ไวรัสจ้างคนมาคลิกเพื่อให้มันเยอะอันนี้ก็เริ่มเริ่มสีดำแล้ว บางทีก็ใช้วิธีดีอันนี้เป็นวิธี วิธีดูเหมือนดีก็เริ่มต้นดีสร้างคอนเทนต์น่าสนใจ ทำเพจขึ้นมาแล้วมีการทำโดยเฉพาะพวก aggregator หรือเพจรวบรวม ทำใส่ข้อมูลที่น่าสนใจมีอย่างนั้นนะมีอย่างนี้เกิดขึ้นนะ นะครับทั้งแบบมีคุณภาพบางอันนี้ก็ดีก็ก็น่าสมัครแต่บางอันก็อะไรก็ไม่รู้ไม่มีคุณภาพเลยประเภทแบบเข้าไปแล้วจะอึ้งทึ่งเสียวถ้าคลิกดูตรงนี้ นะพวก clickbait ทั้งหลายแบบนี้ไม่ดีพวกนี้คือทำให้เกิดยังไงก็ตามล่ะทำให้มีคนอยากคลิกอยากเข้าไปดูว่าไอ้ไอ้ที่เขาเบลอๆมันคืออะไร นะครับไล่ไป คราวนี้พวกนี้เนี่ยที่น่าสนใจคือพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นพวกสีขาว ที่ดีๆเนี่ยนะครับส่วนมากเวลาที่มีเนื้อหามาเนี่ยเขาจะแชร์มาต่อ การแชร์มาเนี่ย ผลก็คือถ้าคุณไปคลิกไลค์โพสต์ที่แชร์เนี่ย ยอดยอดไลค์จะไปตกอยู่กับ เจ้าของคนแรกที่เป็นเจ้าของคอนเทนต์ข้อของเนื้อหาไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวตัวเพจตัวนี้เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าเพจที่เป็นสีเทาหรือสีดำเนี่ยเพจรวบรวมที่เป็นสีเทาหรือสีดำจะใช้วิธีดูดคลิป ดูดภาพ Copy ดู Copy คลิป Copy ภาพมาปล่อยไว้ใน เพจตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพวกคลิกไลค์คลิกแชร์ต่างๆก็จะไหลลงไปอยู่ในของเขาเต็มที่ คราวนี้คำถามคือแล้วไอ้ยอดคลิกยอดไลค์เนี่ยมันได้ตังค์หรือ นะผมยกตัวอย่างเช่นใน YouTube เนี่ยก็รู้เดี๋ยวนี้ว่าเราสามารถที่จะสมัครสมาชิก YouTube และเราสามารถที่จะเป็น partner กับ YouTube ได้เพราะฉะนั้นจำนวนยอดดูวิดีโอเนี่ยก็คิดออกมาเป็นตังค์เป็นเงินได้ ถ้าโดนดูดคลิปมาแล้วทีหนึ่งแล้วมาปล่อยในเพจพวกนี้ แล้วตังค์มันอยู่ที่ไหนล่ะ ไม่ได้แล้ว นะครับยอดต้นต้นฉบับมีอยู่ไม่กี่พันไลค์ไอ้ปลายทางมีอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนไลค์แทนที่ตรงนี้จะได้ตังค์อย่างน้อยสักร้อยบาทพันบาทก็ไม่ได้เลยสักบาทเดียว เห็นไหมครับอันนี้คือทำไมเขาถึงต้องดูดมาแล้วดูดมาแล้วมันมีปัญหาอะไรเป็นข้อเสียอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้เป็นสมาชิกหรือไปคลิกดูพวก พวกไอ้เว็บ aggregator เว็บรวบรวมหรือเพจรวบรวมที่ไปดูดคลิปเขามา มันไม่เป็นธรรมจากกับเจ้าของเนื้อหา อันนี้เป็นตัวอย่างของ clickbait นะคงจะคุ้นๆนะครับหมอฟังคุกเข่าเกือบชั่วโมงเพื่อนำสิ่งนี้ออกจากปากเด็กหญิงจนชาวเน็ตผ่าพันยกนิ้วให้อะไรล่ะไม่บอกบางทีมีนิดเดียวแหละเอาสิ่งนั้นมานิดเดียวจบหรือพายเรือเล่นในน้ำเจอสัตว์กลุ่มหนึ่งว่ายน้ำผ่านทำเป็นดำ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 ไว้ใส่หน้าไว้พวกมันเป็นนางเงือกหรืออะไรเป็นอะไร จริงๆมันเอารูปออกทีก็จบแล้วแต่ต้องเอาไปคลิกดูนะครับอันนี้เป็น clickbait อันนี้เป็นตัวอย่างของของ aggregator ที่ไม่ดีเลยนะครับคือจริงๆเนื้อหาไม่มีอะไรเลยแต่พยายามสร้างว่าดูเหมือนมันมีอะไรจริงๆแล้วเนื้อหาไม่มีอะไรและบางครั้งพวกนี้ของเก่า ไม่รู้ทำมานานเมื่อไหร่แล้วอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เขาเอามาเอามาให้ดูกัน นะพวกนี้คำถามคือแล้วเขาทำทำไม แน่นอนได้รู้ได้โฆษณาไงครับ ได้คนเข้าไปดูยิ่งคุณเข้าไปคลิกมากใช่ไหมคลิกเข้าไปในพวกนี้มากไปไลค์เพจมันเพจเขามากมีเป็นแสนเป็นล้านเดี๋ยวคุณเห็นจะบาบานเพจใหญ่ๆเนี่ยมีเป็นล้านวันเขาก็เอาตรงนี้ไปทำโฆษณาได้ นะครับไปทำโฆษณาไป ไปไปไปตกลงกับคนอื่นว่าถ้าจะมาโฆษณามาโพสต์โฆษณาในเว็บเขาได้เงินเท่าไหร่อะไรก็หาสร้างรายได้ขึ้นมาได้ อันนี้เป็นสไตล์หนึ่งมีใครเคยโดนดักบ้าง สามอันเนี้ยปลอมนะครับ รู้ได้ยังไงว่าปลอม มีใครเคยแชร์บ้างอ่ะเราลองยกมือสิ ไหนลองยกมือสิครับมีใครเคยแชร์บ้าง นี่แจก iPhone มั่งเนี่ยบอกแจก เอฟ ที วัน อันนี้มันรถต้นแบบจะแจกได้ยังไงไม่ยอมคิดแล้วบางคนไม่บอกนะแจกบ้านจุด เจ พี จี เนี่ยคลิกไลค์กันใหญ่เลยจะเอาไปทำไมบ้านจุด เจ พี จี นะก๊อปปี้ไปสินะหรืออย่างเงี้ยแจกมอเตอร์ไซค์นะฮาร์เลย์รุ่นไอรอนแมนปี สองพันสิบห้า แต่เมียไม่ให้ขับงั้นเฮียเอามาเลยเลย ไม่เคยอ่านนามสกุลเขาเนี่ยอะไรนะผ้าสกัดทะลุทัทีอย่างเงี้ยนะไปสกลทีอย่างเงี้ยนะใช่หรือเปล่าไม่ได้ดูเลยคลิกอย่างเดียวเห็นรูปก็คลิกอย่างเดียวนะครับมันตรงนี้ต้องระวังนะครับต้องระวัง
ต้องระวังนะคะ จากที่ชมบรรยายมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าโอ้โห แต่ละอย่างเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันเราทั้งนั้นเลย แล้วก็ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ การแชร์ การใช้สื่อสังคมต่างๆนะคะ ยังไงก็อยากให้ระวังเหมือนที่ท่านอาจารย์ธันวาได้บอกไว้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เอ็ม ยู ที มีคำตอบของเราค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เรายังมีความรู้มาเพิ่มเติมให้กับทุกท่านในช่วงที่สามต่อด้วยนะคะ ซึ่งช่วงที่สามนี้นะคะ ก็จะมาบอกกับทุกท่านค่ะว่า แล้วเราจะระวังได้อย่างไรนะคะ กับการใช้สื่อสังคมปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ การแชร์ในปัจจุบันนะคะ ทำยังไงให้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับช่วงที่สามของ เอ็ม ยู ที มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ